หลายๆ คนมักจะเคยถอนฟันกันมาก่อน และปล่อยช่องว่างนั้นทิ้งไว้โดยไม่ทำอะไรเลย แต่มีใครรู้ไหมคะ ว่าการทำแบบนี้จะทำให้ฟันของเรามีปัญหาตามมาที่หลัง และปัญหาที่ว่าก็คือจะทำให้ฟันข้างเคียง ค่อยๆล้มและเอียงลงมา จนทำให้การเคี้ยวอาหารของเราทำได้ยากมากขึ้น หรือว่าฟันอาจสบผิดตำแหน่ง จนเกิดแรงกดที่ผิดจุดได้ รวมทั้งอาจทำให้ฟันซ้อนเก หรือว่าฟันห่างได้นั่นเอง และใครที่เคยถอนฟันและปล่อยฟันทิ้งเอาไว้แบบนี้ ระวังจะมีปัญหาฟันล้ม ฟันเก ฟันสบผิดที่ตามมา แต่ถ้าไม่อยากให้ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้น ลองทักเข้ามาหาคุณหมอกับเราที่ KäseAligner เพื่อให้คุณหมอช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ ด้วยเทคโนโลยีสุดเจ๋งที่สามารถสแกนช่องปาก และทำให้เราสามารถเห็นปัญหาได้ทุกจุด และทุกตำแหน่งของฟัน และการจัดฟันใสจะช่วยปรับการเรียงตัวของฟันให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง และในส่วนของช่องว่างที่เคยถูกถอนฟันไป ก็จะถูกปรับให้มีระยะห่างที่พอดี เพื่อให้พร้อมสำหรับการรักษาขั้นถัดไป อย่างเช่นการฝังรากเทียม เพื่อทดแทนฟันเดิมที่หายไปได้นั่นเอง และที่สำคัญไม่ต้องติดชิ้นงาน หรือว่าไม่ต้องติดเหล็กกับตัวฟันเรานั่นเอง และไม่กระทบกับการใช้ชีวิตประจำวัน หรือว่าการกินอาหารแต่อย่างใด